โอ้คอมเมนต์มาเยอะมากครับ สี่พันสามร้อยคนอ่า
ไวนะ ซุปตาก็อย่างนี้แหละค่ะ
ช่างผมสวยมากครับบอซัน
เดี๋ยวนี้เราจะทำเปลี่ยนผมนะคะ เปลี่ยนลุคให้ดูเป็น เกาหลี Korea Korea นะคะ
ปกติบอยก็จะเป็นแบบเรียบร้อยครับ เพราะว่า เพราะว่าไม่มั่นใจว่าหน้ามันจะเกาหลี
วันนี้ อยู่ในมือโอมาดาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนลุคเป็น
ตาม
New Looks บอย สิริชัยนะคะ
ตามใจช่างเลยครับผม เออพอดีมีกล้องถ่ายรูปมาด้วยวันนี้
วันนี้ถ่ายรายการอะไรคะคุณบอย
เอ่อปากสว่างครับ
ถูกต้อง วันนี้เราต้องเจออาจารย์แม่
อืม
อาจารย์แม่ยิ่งศักดิ์นะคะ
<laughs> ยังลุ้นอยู่ว่า คำถามจะเป็นยังไงใช่ครับบอยไม่ไม่มีโจทย์เลย
จะถามอะไร
เอ้ยไม่ไม่มีสคริปต์เลย
สดค่ะ
สดสดครับผมแต่แต่อันนี้เป็นเทปนะครับใช่ไหมครับ
ด้นสด จ้ะ
ดาวสดเออไม่ใช่โดนสดค่ะ ไม่ใช่ดาวสดโทษทีค่ะ
แม่คะ on air อยู่ เด็กๆดูเยอะค่ะแม่
เด็กอายุเท่าไหร่ สิบแปดบวก ยี่สิบบวกขึ้น
สิบสามก็ดูแล้วค่ะ
เสร็จนี้เดี๋ยวเราไปไหนต่อคะคืนนี้เล่นที่ไหนคะ
บอยบอยกลับไปที่ บอยกลับไปที่ขอนแก่นครับ แล้วก็พรุ่งนี้กลับมาที่กรุงเทพปอกุ้งเผา เอ่อสะพานใหม่
สะพาน
วันก่อนก็เล่นที่ปอกุ้งเผาปิ่นเกล้าครับ
คนเยอะไหมคะ
เยอะครับ